แค่ touch ตรงนี้นะคะ เราถือกุญแจอยู่นะคะ touch ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดฝากระโปรงที่เก็บสัมภาระด้านหน้าแล้ว ปลายท่อของเขานะคะจะเป็นแบบ Sport Exhaust แบบนี้เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดจุกๆ แบบนี้เลยนะคะการันตีเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนี่สวยงาม นี่อย่างที่เห็นเลยจะมีปุ่มปรับโหมดนะคะเขาเรียกว่า Sport Chrono แบบนี้เลยท่านผู้ชม ใครที่เป็นสายซิ่งสายสปอร์ตนะมาเล่นตรงนี้ถือว่าขับสนุกสุดยอดมากเลยจริง ๆ นะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆท่านผู้ชมรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง สามารถเปิดตัวหลังคาเนี่ยขณะที่ขับขี่อยู่ได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลองให้ดู ขออนุญาตที่เสียงเข้านิดนึงนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างแปลกตาพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามุกเนี่ยพารถเรียกได้ว่าเป็นรถประเภท Sport Roadster นะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาหมาดๆนะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบๆมากเลย เป็นรถที่คณะผู้บริหารของ Big Car เราใช้เองกับมือนั่นเองบอกเลยว่าสภาพนะคะ ดีแล้วก็สวยมากๆแน่นอนนะคะ กับคันนี้ค่ะ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด BOXSTER นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นสีขาวหลังคาแดงสีแดงพิเศษแบบนี้เลย เดี๋ยวมุกพาดูรอบคันกันก่อนเลยว่าน้องคันนี้มี detail อะไรยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้านี่จะเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix นะคะ แล้วก็เป็น พี ดี แอล เอส เรียบร้อยแล้วด้วยสวยงามมากๆ เป็นไฟหน้าที่อัปเกรดมาก่อนตัวเก่ากว่าดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวตุ่มตรงนี้จะเป็นทำหน้าที่เอาไว้ฉีดฉีดน้ำนะคะ ล้างโคมไฟหน้านั่นเองนะผู้ชมนี่ดูดีทง detail ของเขานะคะ ด้านล่างนี่จะมีแก้มข้างของเขานะคะ เป็นสีดำ gloss black แบบนี้เลยนี่ แล้วก็สามารถดูดอากาศแบบนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วมากถึง สี่ จุดเลยนะคะ แล้วก็ลิ้นหน้าของเขาตรงนี้ก็จะมีตัดสีดำเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นี่กรอบป้ายทะเบียนนะคะของ Porsche จากศูนย์แบบนี้เลย แล้วก็โลโก้นะคะ Porsche สวยๆแบบนี้ นี่คันนี้นะคะมีฟังก์ชันที่แค่ touch ตรงนี้นะคะ เราถือกุญแจอยู่นะคะ touch ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดฝากระโปรงที่เก็บสัมภาระด้านหน้าแล้วชึบ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์วางกลางนะคะท่านผู้ชมค่ะสามารถไว้สัมภาระได้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยอย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่านี่เขาจะมีความลึกประมาณหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะนี่สวยงามสวยงามจริงๆนะคะนี่ฝากระโปรงเดิมๆกริบๆทุกจุดแบบนี้เลยนะคะแวะให้ดูน็อตขอบฝากระโปรงกันนิดหนึ่งนี่ นี่น็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยท่านผู้ชมคันนี้นะคะมุกการันตีเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้ก็ไม่มีแน่นอนนะคะนี่รูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะคะสวยทุกจุดเลย ใครที่กำลังอยากได้นะอยากเป็นเจ้าของนะคะในราคาเบาๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนี่ สวยงามมากนะคะนี่ขออนุญาตปิดนิดนึงชึบ แล้วก็ แค่นี้นะคะง่ายนิดเดียวเลยท่านผู้ชมค่ะด้านข้างนะคะนี่ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กคาเรล่านะคะขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยซีรีส์ยางเนี่ยคือ สองสามห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะสวยงามแบบนี้มีโลโก้โลโก้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สวยงามมากจริงๆเนี่ยตัวดิสเบรกของเขาเนี่ยเป็นสีแดงนะคะให้ความสปอร์ตมากๆเลยรถสีขาวสีแดงเนี่ยขาวแดงดำคันนี้จะมีสามโทนคือขาวแดงดำสวยงามมากท่านผู้ชม นี่ให้ดูรอบคันนะคะด้านข้างแวะมาดูที่ฝาครอบกระจกมองข้างกันบ้างตัวนี้กระจกมองข้างเป็นเปิดปิดไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สวยงามเลยท่านผู้ชมแล้วตรงด้านล่างเนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างให้นะคะเล็กๆนี่ เป็นยังไงบ้างนี่รอบคันสวยมากท่านผู้ชมแล้วด้านข้างตรงนี้นี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าเขาเป็นตัว เจ็ดหนึ่งแปด BOXSTER นะคะก็จะมีตัวที่ช่องดักอากาศของเขานะคะเนี่ยเพื่อไประบายความร้อนให้กับห้องเครื่องนั่นเองซึ่งแบบการที่เขาใส่ฟังก์ชันตรงนี้มามุกมองว่ามันแบบเพิ่มความสปอร์ตมากจริงๆนะคะนี่สวยงามใครที่แบบว่าชอบไซส์เล็กๆประมาณนึงนะแบบสองที่นั่งอะไรอย่างงี้คันนี้ตอบโจทย์มากท่านผู้ชม ชิว อ่ะเปิดให้ดูนะคะแผงประตูด้านข้างกันบ้างนะคะสวยงามมากกระจกเป็น frameless แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผงประตูนี่จะมีตัดกรอบกับสีเงินแบบนี้นะท่านผู้ชมตัวน็อตขอบประตูนะคะก็เดิมๆไม่มีขยับเลยท่านผู้ชมค่ะ สวยงามมากนะคะนี่ด้านล่างนะ ก็จะมี นี่ตัว scuff plate นะคะเป็นคำว่า BOXSTER แบบนี้เลยแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมนี่มากถึงสิบสี่ทิศทางเลยที่สำคัญมุกลืมอวดไปนะคะว่าคันนี้นี่เป็นลำโพงนะคะลำโพงของ Bose เลยท่านผู้ชมเครื่องเสียงดังกระหึ่มแน่นอนนะคะบอกเลยว่าคันนี้เครื่องเสียงเพราะมากจริงๆนะคะนี่ เป็นยังไงบ้างฟังก์ชันต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยน่าจะพอทราบคร่าวๆกันแล้วมุกขออนุญาตแบบรีวิวเป็นภาพรวมนะคะของสภาพของคันนี้กันบ้างนั่นเอง มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะสวยงามมากนี่อย่างที่เห็นเลยนะคะสปอร์ตสุดๆเลยไฟท้ายนะคะของเขาจะเป็นนี่เป็นขีดแบบนี้ ถ้าเป็นตัวที่เก่ากว่านี้นะคะ ตัวไม่แน่ใจว่าเป็น เก้าแปดหนึ่ง หรือเปล่านะคะ เขาจะเป็นไฟท้ายคนละทรงกันนะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เตือนการชนรอบคันเลยนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างนั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะมี โลโก้นะคะ นี่แบชคำว่า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด BOXSTER นั่นเองที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นนี่แค่ทัชเบาๆ แค่นี้ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเปิดขึ้นมาแล้วค่ะนี่ชึบเป็นไง ใช้งานง่ายมากเลยท่านผู้ชมสามารถเก็บสัมภาระเนี่ยได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ตัวกระเป๋าเดินทางไซส์เล็กๆเนี่ยคือยัดได้แน่นอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เติมของน้ำมันเครื่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นที่เติมน้ำของหม้อน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะให้ดูที่น็อตขอบฝากระโปรงหลังกันบ้างนะท่านผู้ชม ฝากระโปรงหลังก็เดิมๆแบบนี้เลย คันนี้บอกเลยนะคะว่าสภาพสวยแล้วก็ไมล์น้อยมากจริงๆนะผู้ชม นี่สวยงามนะคะมากๆชึบ ฝากระโปรงเบามากปิดแค่นี้ จบง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มุกอยากจะอวดเลยนะคะนี่ ปลายท่อของเขานะคะ จะเป็นแบบ Sport Exhaust แบบนี้ก็คือเป็นท่อคู่แบบนี้กลมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ diffuser ด้านหลังนะคะ ที่เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดจุกๆแบบนี้เลยนะคะการันตีเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนี่สวยงาม เดี๋ยวแวะมาดูล้อแม็กด้านล้อหลังกันบ้างนะผู้ชมค่ะนี่ แม็กสวยเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ แบบนี้นี่แม็ก Carrera ท่านผู้ชม แต่ว่ายางหลังเนี่ยจะเป็น สองหกห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เป็นซีรีส์คนละซีรีส์กับล้อหน้านั่นเองเนาะสวยงามมากอะแวะดูแผงประตูด้านนี้กันนะคะ นี่ แผงประตูสวยหรูนะคะท่านผู้ชมค่ะมี Memory Seat ให้เนี่ยถึง สองตำแหน่งเลยนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีแบชคำว่า BOXSTER นะคะ ข้างล่างตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงหลังนั่นเองนะคะ ตัวเบรกมือของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เบรกมือตัวสตาร์ทของเขานะคะ แล้วก็ตัวปรับไฟไฟข้างหน้านั่นเองนะคันนี้เป็น keyless เรียบร้อยแล้ว นี่แวะมาดูแผ่นเพจกันนิดนึงนะคะท่านผู้ชมแผ่นเพจของ Porsche เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ แบบนี้เลยนะกริบกริบเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามจัดหนักจัดเต็มมากใครที่กำลังอยากได้นะคะ แล้วก็อยากเป็นเจ้าของนะ รถ Porsche สักคันเอาไว้จอดสวยๆไว้ที่บ้านหรือว่าใช้งานแบบ daily use เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมุกพาท่านผู้ชมนะไปดูรีวิวภายในกันต่อว่าสภาพภายในของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมทีนี้มุกจะพามาดูด้านในของ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด BOXSTER คันนี้กันนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าคันนี้ตกแต่งด้วยสีแดงพิเศษแบบนี้เลยนะคะ นี่ภายในแดงเบาะแดงทุกจุดแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมขาสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวแวะดูที่ตรงแดชบอร์ดด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เป็น soft touch แบบนี้ท่านผู้ชม แล้วเป็นสีแดงแบบมีความเลื่อนหูเล็กๆนะท่านผู้ชมขาสวยงามมากเลย ช่องแอร์ของเขานะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตัดขอบด้วยสีเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์บงแอร์แบ็กเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดนี่ ดันอย่างนี้เลยนะคะ OPTION ภายในจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะนี่ชึบ สวยงามมากสีแดงกับสีเงินคือมันตัดกันได้ลงตัวสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะทีนี้มาดูตรงตรงกลางกันบ้างนะคะจะเจอนี่เป็นนาฬิกานะคะอย่างที่เราเห็นกันเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นช่องแอร์นะคะเลื่อนลงมาอีกนะคะจะเจอกับตัวจอกลางแบบนี้น่าจะขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะท่านผู้ชมค่ะพร้อมตัวปรับแต่งเครื่องเสียงต่างๆเลยนี่มี tuner media นะคะ navigator มีมาให้เรียบร้อย map เมิบแล้วก็มี Apple CarPlay แท้จากศูนย์เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเลื่อนลงมาจะเห็นนะคะว่านี่ตรงแอร์นะคะปรับได้ตรงนี้เลยอุณหภูมิอุณหภูมินะคะพัดลมพัดลมแล้วก็ตรงนี้เป็นโหมดแอร์ต่างๆนั่นเองนะคะคอนโซลกลางเนาะเกียร์จะเห็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะของ พี ดี เค แบบนี้เลยเป็นอัตโนมัติเจ็ด speed เลยนะคะท่านผู้ชมที่สำคัญนะมีโหมด manual ให้คุณผู้ชมได้ขับด้วยนี่พร้อมกับโลโก้เจ็ดหนึ่งแปดนั่นเองนะคะเลื่อนลงมานะคะก็จะเจอนี่ กับตัวไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวล็อกล็อกประตูรถนั่นเองนะคะสามารถล็อกปลดล็อกได้จากตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลื่อนลงมาอีกนะคะจะเจอกับตัวนี้เซ็นเซอร์กันลงกันลื่นนะคะแล้วก็เป็นตัวเปิดประทุนนะคะเปิดปิดหลังคาได้แบบนี้เลยนะตรงนี้นี่ที่เห็นนะคะอย่างที่เห็นอย่างที่มุกบอกไปตอนที่รีวิวภายนอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวเปิดสปอยเลอร์นะคะซึ่งสปอยเลอร์ตัวนี้ถ้าเราขับความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเขาเด้งให้อัตโนมัติด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะและอันนี้ก็เป็น ตัวดับเครื่องออโต้ให้นะคะเวลาที่ความเร็วเราไม่ถึงนั่นเองนะคะตัว ที่วางแขนนะคะตรงกลางก็ไซส์เล็กๆกำลังดีนะคะนี่ถือว่าสวยงามมากท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่มุกบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นภายนอกสีขาวภายในเป็นสีแดงพิเศษแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าหลังคาภายนอกก็เป็นสีแดงนะท่านผู้ชมตัวเบาะแวะมาดูที่ตัวเบาะกันบ้างนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะนี่สวยงามมากเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะสภาพเบาะก็ถือว่ามีการใช้งานมาประมาณหนึ่งนะคะเล็กน้อยนะเพราะว่าคันนี้เขาก็เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะท่านผู้ชมเป็นปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางเลยท่านผู้ชมทั้งทั้งเบาะคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะนี่ตัวหัวเบาะนะคะจะไม่ได้มีปั๊มโลโก้นะคะนี่เป็นเรียบๆแบบนี้นี่สวยงามนะท่านผู้ชม คันนี้สภาพภายนอกภายในนะคะถือว่าใหม่ใช้ได้เลยแล้วก็นี่คันนี้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยท่านผู้ชมค่ะสวยงามมากๆเลยแล้วมุกมีให้ท่านผู้ชมครบทั้งสองดอกเลยนะคะแบบนี้เลยนี่สวยงามเนาะทีนี้แวะมาดูนะคะที่ตำแหน่งของผู้ขับขี่กันบ้างนะคะตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะแล้วก็พวงมาลัยอุ่นด้วยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นี่อย่างที่เห็นเลยจะมีปุ่มปรับโหมดนะคะเขาเรียกว่า Sport Chrono แบบนี้เลยท่านผู้ชมใครที่เป็นสายซิ่งสายสปอร์ตนะมาเล่นตรงนี้ถือว่าแบบขับสนุกสุดยอดมากเลยจริงๆนะคะสุดยอดไม่สุดยอดยังไงเดี๋ยวมุกพาไปดูในส่วนของการ test ride นั่นเองนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะมี paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้วเมื่อเวลาที่ท่านผู้ชมนะคะเข้าโหมด manual ก็สามารถมา change เกียร์ได้ที่นี่เลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะเป็นปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะตัวปรับเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ปรับนี้ได้เลยดึงเข้าดึงออกแบบนี้นี่ ขึ้นลงนะคะได้หมดเลยตามที่คุณผู้ชมถนัดเลยนะคะแล้วที่สำคัญอ่ะแวะมาดูที่มาตรวัดกันมาตรวัดคันนี้นะคะจะเป็นตัวเข็มแบบนี้นะคะแล้วไมล์ดูนี่คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆท่านผู้ชมรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสวยงามมากแล้วตรงนี้ก็จะมีกราฟิกนะคะเป็นรูปตัวรถนั่นเองนะคะพร้อมกับตัวถังน้ำมันนะคะนี่จำนวนน้ำมันนั่นเองพร้อมกิโลเมตรนี่ถือว่าแบบสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยอย่างที่ทราบกันนะคะว่าตัว Porsche เนี่ยตัวก้านของไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านซ้ายนะคะใครที่ปกติขับรถญี่ปุ่นนะคะแล้วอาจจะอยากมีรถสปอร์ต roadster เอาไว้ในบ้านสักคันนะคะไว้ประดับหรือว่าใช้ daily use เนี่ยก็อาจจะต้องแบบมีความจำนิดนึงว่าโอเครถญี่ปุ่นอยู่ด้านขวาแต่ว่าคันนี้จะอยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะแวะให้ดูหลังคานิดนึงดีกว่าก่อนจะไปนะคะนี่หลังคาเป็นสีดำแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้สองจุดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีตัว parking sensor นี่ที่อยู่ตรงนี้นะคะตรงม่านบังแดดนี่ มีกระจกให้ทั้งสองบานเลยนะคะแต่ว่ากระจกจะไม่ได้มีไฟนะท่านผู้ชมก็ถือว่าสวยงามตัวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยคือให้มาอย่างครบครันเลยนะคะ นี่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไอตัวที่วางแก้วของเขาเนี่ยด้านหน้าเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ทั้งสองตำแหน่งเลยนะคะท่านผู้ชมขานี่เป็นไงกันบ้างนะคะรีวิวภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวมุกพาท่านผู้ชมไปดูช่วงล่างกันต่อเลยดีกว่านะคะอันนี้สิทธิพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าจริงๆรถคันนี้ค่อนข้างเอ่อเตี้ยมากประมาณหนึ่งเลยนะคะก็อาจจะขึ้นหอยยากนิดนึงแต่รีวิวของมุกยังไงโชว์ให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะคะเราไปชมช่วงล่างกันดีกว่าค่ะไปกัน ทีนี้เรามาดูช่วงล่างของเจ้า Porsche 718 BOXSTER คันนี้กันนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นเลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะใช้งานมาแค่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองแล้วช่วงล่างของเขานะดูเลยท่านผู้ชมว่ามันกริบมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นว่าคันนี้จะเป็นตัวปลายท่อคู่นะคะเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวมุกส่องให้ดูนะตัวชงตัวโช้คของเขานะคะนี่ใช้งานมานะคะ สี่หมื่นสี่พัน โลท่านผู้ชมดูโช้คหนุน โช้คแห้งๆแบบนี้เลยนะคะแห้งสนิทเดิมๆจากโรงงานแบบนี้บอกเลยว่าคันนี้การันตีว่าช่วงล่างสวยมากจริงๆเลยค่ะนี่ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษมากเลยนะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า Porsche เนี่ยปกติจะเอาขึ้นหอยยากมากเลยนะคะเพราะว่าตัวรถเขาค่อนข้างเตี้ยนั่นเองนะแต่ด้วยการเป็นรีวิวของมุกนะคะยังไงมุกพาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะนี่แผ่นทรงแผ่นซับนะท่านผู้ชมยังอยู่ดีทุกจุดเลยนะคะตัวแชสซีเขาดูนี่แชสซีเรียบๆเดิมๆแบบนี้นะคะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอใหม่แน่นอนนะคะนี่ดู อันนี้คือจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่ายังไงก่อนส่งมอบเนี่ยเราทำความสะอาดให้คุณทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะคะนี่ด้านซ้ายเนาะเดี๋ยวไปต่อที่ด้านขวากันบ้างนะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลยท่านผู้ชมเป็นแค่ร่องรอยฝุ่นเท่านั้นโช้คเชิกแห้งสนิทกริบๆเลย ใครที่เป็นสายแบบว่ารถ sport roadster นะคะกำลังอยากได้ Porsche เอาไว้ขับแบบ Daily Use สักคันเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีนะคะการันตีสภาพดีสุดๆเลย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปลอง test ride กันต่อเลยนะคะว่าสมรรถนะของเจ้า Porsche 718 BOXSTER คันนี้จะขับเร็วขับสนุกขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมมุกจะพาไป test ride เจ้า Porsche 718 BOXSTER คันนี้กันนะคะมุกบอกเลยว่าขับแบบสนุกสุดๆเลยท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าแรงม้าเนี่ยแรงถึง สามร้อย แรงม้าเลย แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ คันนี้คือบอกเลยว่าเป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเครื่องเนี่ยเขาวางกลางนะคะ ก็อาจจะไม่สะดวกในการเปิดให้ดูนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยนะคะว่าอย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะคะ ตัวเก่ากว่านี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวเครื่องยนต์หกสูบ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของความเร็วเนี่ยมุกรู้สึกว่าเขาต่างกันไม่มากนะคะ แต่ว่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรแบบนี้ตัวหกสูบอาจจะไพเราะกว่านิดนึง แต่บอกเลยว่าตัวสี่สูบเทอร์โบตัวนี้นะคะ ให้เรื่องของความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ สามารถใช้ daily use ได้นะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครที่แบบว่า ขับอาจจะไม่เกิน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ อยู่ประมาณนี้ก็น่าจะมี สิบ บวกนะคะ กิโลเมตรต่อลิตรเลย แต่ว่าเอาจริงๆ คนที่ขับรถประเภทเนี่ยมุกมองว่ามันน้อยนะ ที่จะขับประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เพราะว่าคันนี้แค่เหยียบนิดเดียวนะคะ มันก็พุ่งมากแล้วท่านผู้ชมค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าคันนี้นะคะ OPTION จัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ มีตัวปรับ sport chrono มาให้เรียบร้อยแล้วใครที่เป็นสายสปอร์ตนะมาเอาไปได้เลยท่านผู้ชมนะคะนี่ช่วงล่างแน่นมากนะคะ แล้วเสียงสตาร์ทบอกเลยว่าไพเราะมากจริงๆท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมุกขออนุญาตนะคะ หาจังหวะลองความเร็วคันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้รถจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ ลองเรื่องของความเร็วให้ท่านผู้ชมดูนะคะ รออดใจรอแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วของเจ้า Porsche 718 BOXSTER คันนี้กันนะคะท่านผู้ชมขออนุญาตนะลองเหยียบนิดนึง ว้าว โอ้โห บอกเลยว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยไม่ถึงเจ็ดวินะท่านผู้ชม เพราะว่าสามร้อยแรงม้าเมื่อกี้เหยียบหลังติดเบาะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห แล้วนี่ช่วงล่าง firm มากนะท่านผู้ชม แล้วก็เก็บเสียงค่อนข้างดีเลย แล้วคันนี้นะคะ พิเศษตรงที่ว่าสามารถเปิดตัวหลังคาเนี่ยขณะที่ขับขี่อยู่ได้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลองให้ดู ขออนุญาตที่เสียงเข้านิดนึงนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่แต่ว่ากำชับก่อนนะคะว่าความเร็วเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมติว่าความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะเปิดไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมขับไปนะคะ ไม่ถึง หกสิบ เปิดได้เลย แล้วก็ขับไปอย่างนี้ยาวๆได้เลยนี่ ให้เป็นไง ให้ความสวยแล้วก็สปอร์ตที่สุดเลยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวมุกขออนุญาตปิดหลังคาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงมากท่านผู้ชม นี่ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ สามารถเปิดปิดได้จากสวิตช์ตรงนี้นะคะ ขณะขับขี่ได้เลย เพิ่มความแบบสปอร์ตนะท่านผู้ชมใครที่ชอบนะคะกำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าในงบราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาทนะคะคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลย หรือใครที่สนใจจริงๆนะคะ สามารถแวะมาดูได้ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์เลยนะคะ ราคาดีด้วยท่านผู้ชม ราคาดีรถสวยไมล์น้อยนะคะ ครบจบที่คันนี้คันเดียวเลยท่านผู้ชม โอเคค่ะเดี๋ยวมุกพาท่านผู้ชมนะคะ ไปส่วน part สุดท้ายกันดีกว่า ไปฟังราคาจริง ๆ ของเจ้าคันนี้กันนะคะ ว่าน้องคันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวของเจ้า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด BOXSTER คันนี้กันนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชมค่ะ ปีนี้นะคะปี สองพันยี่สิบห้า รถเข้าปีที่ แปด แล้วแต่สภาพยังใหม่ๆกริบๆแบบนี้มุกถือว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะออกรถนะคะ ซื้อสดจบราคานี้ไม่มีบวก แวต เพิ่มด้วยนะท่านผู้ชมคะหรือใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถติดต่ออธิบายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะว่าออกรถกับบิ๊กคาร์เนี่ยเรามีการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งคุณภาพนะคะ แล้วก็อะไหล่กว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับใครที่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดหรืออยากให้สไลด์ไปส่งเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์นะคะสามร้อยกิโลเมตรแรกเลย ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีบริการขัดสีเคลือบแก้วให้คุณฟรีอีกจำนวน สอง ครั้งเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็รีบแวะมาจับมาจองหรือมาดูรถคันจริงได้ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มุกขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะพารถอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.